สวัสดีนะทุกคนครับมาดูหมายนี้กันหมายปรับเซียนนะครับเซียนคือว่าอยากตี เดี๋ยวจัดไป หนึ่งซิงเกิล ตีตรงไหนก็ได้ครับอย่าไปตีใส่ง่ามไม้แล้วกัน ชิบหายแล้วไงโอ้ยเกือบไป แม่ บอกตรงๆเลยนะ โคตรน่ามีตัวใหญ่ๆเลยอะ ใครเห็นก็นึกว่ามีปลา โอ้ย งานเข้าแล้วติดง่ามไม้ติดง่ามหญ้า ติดง่ามหญ้าแล้ว ดึงมันมาด้วย ดูดิเห็นไหมมันติดง่ามหญ้าหญ้าแค่นั้นยังติดอ่ะ โอ้ย ยะ ไม่ใช่ปัญหา งัดงัดดึงดึงงัดงัด เดี๋ยวก็ขาดเอง สายพีครับ โอ้โห ถามว่าตกยากไหมเหรอไม้ ก็ตกไม่ยากครับแต่ว่าเวลาดึงมาครับ เนี่ยหญ้าตรงนี้อันตรายมากเลยหญ้าที่มีดอกเนี่ยน่ากลัว ไอ้หญ้าไซครับดึงง่ายมาก โดนใหญ่ก็ดึงมาครับไอ้หญ้าเนี่ยครับ ขัด ดีจังเลยโอ้ดูดิ ไส้แตกเลย ดึงแรงจัด เมนยางแคะครับผมเนี่ย ตีข้ามไปครับหวังผลได้เลยนะครับ ก็กะแล้วมันต้องมีตัวดูร่องแบบเนี้ยแล้วมันตันหมดครับ ก่อนนี้ตรงนั้นมีช่องนึงแต่ว่ามัน น่าจะตันไปละ ก็ตรงนี้เปิดช่องอีก น่าจะเป็นช่องดูดน้ำนะดูจากสภาพหมายแล้ว ปลาน่าจะเข้าไปอยู่นี่ครับ ดีนะไม่ผอมอะโอเคครับผมเม่นยางแคะ งัดมาครับงัดกระเจิดกระเจ้อ <laughs> งัดกระจาย คันแอร์เกียร์ไทเทเนียม ส่วน PE 3นะครับ เราจะเน้นงัดแล้วก็ต้องใช้สายใหญ่นะครับเรามาใช้สาย PE 1 PE 2ครับ รับรอง ไม่ได้กินนะครับ ดึงไม่มาแล้วขาดเสียเหยื่อฟรีด้วย PE 3ขึ้นนะครับ โอเคครับผมฝากเหยื่อเม่นยางแคะนะครับผมมีวางขายทั่วประเทศนะครับนี่ครับ อีกอย่างคือนานๆที่ใช้นานๆนะครับหมั่นดูกิฟครับกิฟมันเป็นทองเหลืองครับคือเราใช้ไปนานๆครับมันล้านะครับยิ่งเราดึงบ่อยๆก็นะครับมันจะยืด แนะนำครับก็ถ้ามันจะยืดนะครับแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ โอเคครับผมฝากเม่นยางแคะนะครับผม ใช้งานง่ายสะกิดมันติดครับผม สุดยอด มา ต่อนะครับอย่าไปกลัวครับผม ตีจนมันจะเงียบนะ เพิ่งได้แค่ตัวเดียว เราก็ต้องลุ้นอีกว่ารถแอบดีๆนะว่ารถแอบนะ
รถแอบทำไมอ่ะ
เขาเผื่อเขามาทางนู้นไง
ที่อยู่ข้างหลังตรงนู้นน่ะรถอ่ะ เสือมันอยู่ตรงนู้นน่ะ
มีแต่น้ำมีแต่น้ำ ดูเหมือนจะมีแต่น้ำนะครับ จัดไป ไม่ยากแค่ ยังไงกลัวปลากัดตีหนีเลย ตีฉีกเลยครับ ขออีกตัวนี้มีอีกไหม หมาหนึ่งต้อง2ตัวเด็กได้ครบเซต มองไม่ค่อยเห็นเหยื่อเท่าไหร่ ตัวเองเหรอ ถ้ามีขึ้นน้ำนะบอกได้คำเดียว ส่วนมากจะเป็นปลาช่อนนะสมัยนะ แต่ยังไม่มีขึ้นน้ำเลย เอียงตรงนี้หน่อยดิ มาดูมุมนี้นะ อ๋อว่าแล้วหลักๆกั้นนะครับข้างล่างมีตะข่ายอยู่นะครับ ก็มันแปลกๆดูว่ามันแปลกๆบางทีมันมีกั้นปลาไม่เข้าไปหรอก เอ้าตีไปไหนเนี่ย ตีไม่ตรง โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดดขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโดดขึ้น โดดขึ้นมาเลยอยู่ไหม อยู่ อยู่ วัดกระโดดขึ้นมาเลย โอ้โหโชคดีนะเนี่ย โอ้โห โคตรโชคดีเลย <laughs> โอ้ยตัวนี้ไม่ต้องดึงแรงนะครับ พอวัดเสร็จแล้วมันกระโดดขึ้นมาเลยอะแบบนี้ก็หวานนี่ครับ ดึงน้อยหน่อย หวานเจี๊ยบ <laughs> โอ้ใหญ่ นี่ มันต้องตีย้ำจริงๆนะครับ เพราะว่าปลามัน ไม่ได้ฟิกแบบตายตัวว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ครับ เพราะว่าผมว่าปลามันน่าจะจรเข้าไปแบบถ่ายเทครับ โอ้โห แต่ตัวนี้ถือว่าโชคดีนะ ไม่ได้เหนื่อยมากนะครับ งั้นละแย่เลยนะครับ นี่ครับ เม่นยางแคะครับผม โอ้ตัวนี้ก็ไซส์ประมาณสัก 7-8 ขีดได้นะ ก็ นี่ครับกลายเป็นเม่นยางแคะครับผม ตีย้ำมาจนได้ครับ ตัวที่2บอกแล้ว หมายหนึ่งต้อง2ตัวดีครับ บางคนอาจจะถอดใจครับ แต่ว่าไม่ใช่ผมครับ <laughs> โอ้โห โชคดีสุดๆเลยวัดแล้วมันกระโดดลอย แต่ว่า มันยังโชคดีอย่างคือวัดแล้วมันอยู่นะ ถ้าวัดแล้วมันโดดไม่อยู่ก็มีเยอะนะครับ นี่ครับ เม่นยางแคะสีเขียวเข้มครับผม เต็มปาก <laughs> สุดยอดเลย ก็ฝากเหยื่อนะครับใครที่ยังไม่เคยลองใช้ก็ ฝากนะครับผม ก็เป็นแบรนด์เล็กๆครับทำขึ้นมา ก็ตอนนี้ก็ มีนานาที่ใช้กันก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่สนับสนุนก็แล้วก็ติดตามน้าบอลมาตลอดนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลองดูครับผมใช้งานง่ายครับผมเม่นยางแคะ สะกิดเป็นติดโอ้ตัวนี้ท้องใหญ่ โอเคครับผม การตีหมายแบบนี้ครับเนี่ยครับหมายที่มันเสี่ยงอันตรายครับ คือ ถ้าผมแนะนำครับสำหรับมือใหม่นะคือผมแนะนำให้ใช้เป็น PE 3 นะครับ 2.5 ถือว่าเล็กนะครับ ถ้าตีหมายแบบเนี้ย สาย PE ครับ เราใช้มาครับ เรารู้ว่าบางทีมันแบบ ใช้ใหญ่อะมันเป็นขุยก็จริงครับ แต่ว่ามันก็ เราใช้ไปหลายเดือนมันก็เป็นขุยแล้วอะแล้วอย่างถ้าเราตีหมายแบบเนี้ย มันก็จะแบบขาดยากหน่อยอะ ถ้าเราใช้ PE แบบ PE 1 PE 2 2.5 ครับ ตีได้ครับถ้าใหม่ๆอะ ตีได้แต่ว่าถ้ามันใช้ไปเรื่อยๆครับ นานๆอะมันก็จะเป็นขุยพอเป็นขุยปุ๊บเส้นมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยแบบทำให้แบบไม่เหมาะกับการที่แบบ จะตีหมายที่มันรกๆครับ ก็มันจะเสียเหยื่อฟรีแล้วบางทีปลาก็ไม่ได้นะ นะหมายที่ผมตีก็เนี่ยครับบางทีก็ดึงมาก็ ไม่มาก็มีนะครับ บางทีดึงขาดก็มีแต่ว่าถ้าเราใช้ PE ใหญ่ครับเรามั่นใจเราตีได้ และอย่างคือเปอร์เซ็นต์ในการเสียเหยื่อจะน้อยเปอร์เซ็นต์ในการได้ปลาก็ 50-50 ครับบางทีก็มีดิ้นหลุด ที่แนะนำเลยครับมือใหม่ก็ PE 3ครับส่วนรอกหยดน้ำเนี่ย คือ PE 3มาตีออกอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราไม่เน้น หมายที่งัดๆครับแนะนำให้ใช้ 2.5 ก็พอนะครับหรือ P2 ครับ ใช้ได้ ดีด้วยแล้วก็ ที่ถามกันมาเยอะก็เนี่ยครับเป็นสายช็อคนะครับ ช็อคในการที่มันจะสปริงตัวดีครับเส้นมันจะใหญ่ครับแล้วก็ fluoro ก็จะ 100% ครับการสปริงตัวมันก็จะแบบ เห็นปะมันจะสปริงครับ มันจะไม่อ่อนครับ fluoro 100% ครับอันนี้ผมใช้เป็น60 ปอนด์ครับมันก็เลยแบบ ทำให้สปริงตัวง่าย ที่แนะนำนะครับที่อยากแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ส่วน grip ใช้เป็น จะเอาแบบใช้งานช่อนงานชะโด ด้วยกันก็เบอร์1ครับใช้ได้ครับนี่ครับ กำลังดีครับเล็กกระทัดรัด ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ เล็กเกินไปครับในการที่เราแบบตีในป่าครับบางที grip ใหญ่มันก็ดึงติดหญ้าครับทำให้ติดหญ้า เปอร์เซ็นต์สูง นะครับก็หมายนี้ผมพอแค่นี้แล้วครับ ก็เดี๋ยว2ตัวพอหมายนี้ คันที่ใช้งัดก็นะครับ คันแอร์เกียร์ไทเทเนียม weight 10-20 ส่วนรอกก็เป็นรอกไดว่าสเตทลิมิเต็ดนะครับ ส่วนการตั้งหน่วงของแต่ละรอกแต่ละตัวนะครับ ถามเข้ามาเยอะมากมือใหม่มือเก่านะครับ คือมือเก่าก็อาจจะรู้อยู่เพราะว่า มันเราใช้นานแล้วเราก็รู้ว่ามันควรตั้งแบบไหนครับส่วนถ้าเป็นมือใหม่ครับ ลองตั้ง เบอร์ที่มันสูงๆก่อนนะครับสูงๆมันจะไม่ค่อยลื่นไง ถ้าเป็นระบบนะครับไดว่าครับ ก็ลองไล่หน่วงเอาการตีของแต่ละคนนะครับมันที่หวดกระตุกไม่กระตุกก็นะครับ มันก็ ต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยครับ ปรับจาก ไม่ลื่นไปหาลื่นนะครับค่อยตีไปถ้าเราต้องตีได้อยู่เราก็ นะครับตีเบอร์ที่เราตีได้ครับ เอาให้สุด มันก็แล้วมันจะตีไกลเองนะครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะบอลนะครับผม ก็ เนี่ยครับ หมายแบบนี้ตกไม่ยากครับถ้าอยากได้ตัวก็ต้องใช้สายพี่ใหญ่ๆหน่อย โอเคครับผมฝากเหยื่อด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้ สุดยอด